ั้งถ้าผมชนะยังไงผมขอทำอะไรก็ได้กับน้องลิลลี่อยเดี๋ยวๆๆๆมึงขอเยอะไปมึงขอเยอะไปแต่ถ้าผมแพ้ถ้าฉนถ้าฉันชนะฉันจะได้อะไรถ้าเจ๊ชนะเหรอยผมให้เจ๊หักเงินเดือนผมยันปีหน้าเลยปีหน้าโอ้โหเฮสบายเลยเาเอาไปเอาไปกันสได้องคนถ้าเราชนะเราจะหักเงินเดือนฟุกได้ทั้งหมด1ปี เดือนละแสนเดือนละแสนเดือนละแสนเดือนสองแสนสามแสนสี่แสนอุ้ยได้แล้วกติกากติกาเป่าย eh> ิ uh ่งจูบสามโลกใช่ครับถ้าแกชนะแกจะทำอะไรกับลิลลี่ก็ได้บนเวทีนะไม่เอาที่อื่นนะถ้าฉันชนะเอาเงินเดือนแกมาเลยปีหนึ่งโอเคโอ้โหปีหนึ่งได้เกือบล้านเนี่ยนี่อะไรบ้างเป่ายิ่งจูบมีอะไรบ้างมีปืนนกน้ำหอยน่เชยแดงเอาไหมกันไก่กันไก่ค้อนกระดาษโอเคแบงค์นับยัง อ่ะทำอะไรอันนี้เชียร์ใครฮะโอเดี<_<_๋ยวนะเดี๋ยวได้เงินเดือนแล้วได้แบ่งเงินเดือนแล้วอย่าลีนาครั้งที่สผ่านไปแล้วฮะอย่างย่าอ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 ่าออาออายอ่าย่าดน่เจย่ายนอาอา่อนออ่ยออร่ยอ้าอ แค่เริ่มก็แพ้แล้วทุกคนเฮ้ยหนึ่งเท่าครับหนึ่งเท่าด,ดีใจเลยขนาดนั้นนะอะรอบสุดท้ายฉันไม่กลัวแกหรอกอะฮะทุกคนน้มาทุกคนจับตาดูดีๆนะหนึ 1, 2, oh ่งสองสามโอ้โหหมดหมดแล้วมาฟังเพลง เดียวครับเจ้โอ้หมดกันอย่าลืมคำสัญญาเมื่อกี้อะไรเจ้บอกว่าโอ้ยผมบอกเจ้ว่าถ้าจะทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่างใช่ฉันไม่อนุญาตจบไหมเอ้าเสดงว่าเจ้เป็นคนไม่รักษาคำพูดนี่นาโอ้โหเดี๋ยวปั๊มปั๊มแกจะทำอะไรไอ้ฟุกโดนไล่ออกแน่มึง๋ยวเมอกีจับไหมเล็กผมขอจับมือแล้วก็จ้องตากับน้องลิลลี่หนึ่งนาทีครับโอ้โห ไอ้ฟ like ุกโดนไล่ออกแน่เชื่อดิออะโดนตีมาโดนตีมาเร็วๆจะได้ไม่เสียเวลาเอาแล้วกันไอ้ฟุกโดนไล่ออกโอ้โหไอ้ฟุกไอ้ฟุกฟุกฟุกใจเย็นๆใจเย็นๆไอ้ฟุกไอ้ฟุกไอ้ฟุกฟุกฟุกเออฟุกฟุกโอ้ยโอ้ยฟุกอยากจะเห็นหน้าน้องวันต่อไปลูกะ บอกเหมืจะกินเลยลีล่บอกให้เขาชื่นใจหน่อยว่าตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหนูไม่ได้คิดอะไรคิดอ